และสำหรับคลิปที่สองกันนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้โปรแกรม Visual Studio นะครับ ด้วยภาษา C Sharp กันนะครับ ใน Visual Studio นะครับ เป็นเครื่องมือของทางบริษัท Microsoft นะครับ ได้พัฒนาภาษา C Sharp นะครับ จากพื้นฐานของภาษา C plus plus มาก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำมาใช้ใน .NET Framework ของเขานะครับ หรือใช้ร่วมกับ เอ เอส พี ดอท เน็ต นะครับ เราเริ่มที่จะโหลดดาวน์โหลด หรือว่าหาโปรแกรมนี้ได้จากเว็บไซต์ของ Microsoft โดยตรงนะครับ ได้หาใน Microsoft Visual Studio Express for Windows Desktop นะครับ ถ้าในในตัวอย่างนี้นะครับจะเป็น Microsoft Visual Studio เวอร์ชัน Professional ไม่ใช่ Express นะครับ ซึ่งซึ่งเวอร์ชันนี้สำหรับ Education ไม่ใช่เวอร์ชันฟรีนะครับ ในการเริ่มนะครับ ลองดาวน์โหลดมาก่อน แล้วก็ติดตั้งไม่ยากครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็มาที่หน้าจอของ Visual Studio เนี่ย มันจะมีให้เลือกหลายภาษานะครับ ลองไปที่ไฟล์ New Project นะครับ ในนี้ของผมเนี่ยมันเลือกเป็น Visual C Sharp ไปอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณมาดูแท็บในด้านขวานะครับ ไม่ใช่ด้านขวาด้านซ้ายนะครับ เป็น เทมเพลตนะครับ หรือเป็นภาษาที่เขาให้เลือกไว้อยู่แล้วว่าเราต้องการที่จะพัฒนาในภาษาอะไรแพลตฟอร์มอะไรนะครับ ก็จะมี Visual Basic Visual C Sharp Visual C plus Visual F Sharp เอส คิว แอล Server JavaScript นะครับ ในที่นี้เราเริ่มในส่วนของ Visual C Sharp กันนะครับ เมื่อเราเลือกเป็น Visual C Sharp แล้วนะครับ เราก็มาดูว่ามีอะไรที่เราจะใช้ในการเริ่มต้น ถ้าเกิดว่าคุณมาเริ่มต้นใน Windows Form Application นะครับ เราก็จะมีหน้าต่าง Windows Dialog เหมือนกับตัวนี้นะครับ ที่ใช้อยู่ตรงนี้ หรือถ้าอย่างนี้นะครับ กดที่เครื่องคิดเลข อันนี้คือเป็นเหมือนกับ Dialog Dialog หนึ่งของ Windows นะครับ อันนี้คือ Windows Form ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่ใช่นะครับ เราจะเริ่มจาก Console Application นะครับ ผมเลือก Console Application นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับว่า Test ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โอเคครับ เรามาตั้งโปรเจกต์ที่ชื่อว่า test ศูนย์ ศูนย์ นะครับ test ศูนย์ ศูนย์ ก็เป็นโปรเจกต์เริ่มต้นของเรานะครับ แล้วก็มันดูในส่วนของ location location เราสามารถกดปุ่ม browse นะครับ เพื่อที่จะเลือกพื้นที่ที่จะใส่ว่าเราจะใส่โปรเจกต์ไว้ตรงไหนใน hard disk นะครับ ตรงนี้ผมไปใส่ใน ไดรฟ์ D นะครับ folder workshop นะครับ select folder test ศูนย์ ศูนย์ แล้วกดโอเคนะครับ หลังจากก็จะทำการเตรียมเครื่องมือหรือเตรียมหน้าตานะครับสำหรับการพัฒนาโปรแกรมโดยเฉพาะมาแล้วครับ ทีนี้นะครับในในหน้าต่างของ test ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้มันจะขึ้นใน title ของโปรแกรมนะครับว่าชื่อโปรเจกต์ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายนะครับ แถบด้านซ้ายเราจะเรียกว่า Solution Explorer นะครับ Solution Explorer ใน Solution Explorer นี้ก็จะมีโปรเจกต์ของเราคือ test ศูนย์ ศูนย์ มี property มี reference มี app config ซึ่งในโค้ดของเรานี้จะมีอยู่ในไฟล์ไฟล์เดียวที่ชื่อว่า program dot cs นะครับ ใน program dot cs ก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา ถ้าคุณลองปิดไปตรงนี้ ตรงนี้ผมขอลองปิดไปก่อนนะครับ ลองเปิดขึ้นมาใหม่ program dot cs อ่า นี่คือหน้าต่างของอ่าของการ coding C Sharp นะครับ ว่ามีมีโครงสร้างที่เขาเตรียมมาให้แล้วนะครับ เราจะมาดูในแต่ละส่วนกันนะครับ ในส่วนของ using ที่มีอยู่ด้านบนเต็มไปหมดนะครับ using system using system collection generic อันนี้อันนี้ถามว่าจำเป็นไหม เดี๋ยวผมจะลบให้ดูก่อนว่าเราดูในส่วนที่ความจำเป็นของเราจริงๆว่า ต้องใช้หรือไม่นะครับ อ่า ลองเซฟดู บางอย่างถ้าถ้าเรายังไม่เข้าใจเราก็ต้องมาดูว่าแต่แต่ละส่วนนั้นมีไว้เพื่ออะไร ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วจะปล่อยเอาไว้เฉยๆว่าเฮ้ยอันนี้คือ using นู่น using นี่แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เปลือง memory ในเวลาที่โหลดโปรแกรมนะครับ เรามาดูเป็นขั้นๆกันนะครับ ตอนนี้ผมจะเขียนโปรแกรมเบื้องต้นไปก่อนนะครับคำสั่งง่ายๆ อย่างเช่นคำว่า console อ่ะ ถ้าผมเขียนคำสั่ง console แล้วมี ตัวหนอนสีแดงแบบนี้นะครับ หมายความว่า โปรแกรมไม่สามารถหาคำสั่งหรือคลาสนะครับคำสั่งหรือคลาส ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเรียนโปรแกรมมาก่อน ให้เข้าใจว่าเป็นคำสั่งก่อนแล้วกันนะครับว่า ยังไม่เจอยังไม่พบคำสั่งคำสั่งนี้นะครับ เราจะแก้ปัญหาด้วยอะไร ตอนนี้ผมจะเขียนเป็น system นะครับ system dot console อีกครั้งหนึ่งนะครับ dot write write line นะครับ ก็คือให้ system ไปไปยัง console และให้เขียน line line ก็คือเป็นเหมือนกับบรรทัดบรรทัดหนึ่งเป็นข้อความนะครับ เป็นเหมือนการแสดงข้อความว่า hello เว้นวรรค world เป็นภาษาที่ใช้กันทั่วไปในการเริ่มเขียนโปรแกรมครั้งแรก ถ้าถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้นะครับ เรา กด start นะครับ การกด start ตรงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการเริ่มรันโปรแกรมของเรานะครับ เป็นครั้งแรก อ่าเราจะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อทำการ แปลภาษาอ่า เมื่อกี้นะครับเป็นเป็นเป็นเหมือนหน้าจอคอนโซลหรือหน้าจอดำๆเนี่ยขึ้นมาแว็บหนึ่ง เหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงขึ้นมาแว็บเดียวเราไม่ให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันโชว์ข้อความหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้สั่งให้มัน รอการตอบรับจากผู้ใช้นะครับ ผมจะให้ใช้คำสั่ง system เหมือนกันนะครับ console dot read read นะครับ key read key หมายความว่า ให้ console นะครับ จัดการ เตรียมรอ ผู้ใช้กด key key นี่คือเป็นปุ่มเหมือนปุ่มคีย์บอร์ดใดๆหนึ่งปุ่มนะครับ ลงไป ทีนี้ ลองกด start ดูนะครับ อ่ะคราวนี้มันก็จะไม่หายไปละ ก็จะอยู่ใน การรอจนกว่าผมจะกดปุ่มคีย์บอร์ดลงไปนะครับว่า จะให้มันเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ ก็คือถ้าเกิดผม กดปุ่มคีย์บอร์ดใดๆไปสักปุ่มหนึ่ง ก็จะหายไปอ่า หน้าต่างก็จะหายไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ถามว่าแล้วแล้วสิ่งที่ที่เห็นนี่คืออะไรนะครับ จู่ๆมี namespace test ศูนย์ศูนย์ มี class โปรแกรม มี static void main ตรงนี้คืออะไรกันบ้างนะครับ เราจะมาอธิบายกันทีละส่วนกันนะครับ สักครู่นะครับ เพื่อให้ เห็นกันง่ายขึ้นนะครับ อ่า ใน ส่วนแรกนะครับ เรามามองกันในส่วนแรกก่อนเลยก็คือว่า หน้าตาของโค้ดของเราในตอนนี้นะครับ หรือโปรแกรมของเราในตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างในโครงสร้าง เมื่อกี้ผมได้เขียน system จุด console จุด write line เพื่อให้เห็นข้อความนะครับ และ system จุด console จุด read key เพื่อเป็นการรอผู้ใช้ กดปุ่มใดๆนะครับ แล้วจบการทำงาน ครับ ถ้าถามว่าเมื่อกี้ เราลบอะไรออกไป แล้วทำไมต้องเขียน system นำหน้า ต้องเข้าใจนะครับว่า console อยู่ในส่วนหนึ่งของ system นะครับ ถ้าคุณลองที่จะ พิมพ์ using system นะครับ และผมจะลบข้างหน้า system นี้ออกไปนะครับ อ่า ถ้ายังจำกันได้เมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อกี้นี้เรา เห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขียนคอนโซลขึ้นมาปุ๊บจะมีตัวหนอนสีแดง นั่นเพราะว่า ตัวโปรแกรมยังไม่เห็นคำสั่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ using system นะครับ using system นี้เข้าไป นะครับ สิ่งที่เราเรียกว่า using นี้เป็นการนำ เขาเรียกว่า namespace นะครับ namespace เนี่ยจะเก็บคลาสไว้หลายๆคลาส console เป็นหนึ่งใน console นะครับ เป็นหนึ่งในคลาสของ system นะครับ ที่อยู่ใน namespace system นะครับ เอาละ ตอนนี้ถ้าสังเกตก็คือโค้ดเราจะด้านข้างเนี่ยจะสั้นลงนะครับ เราคงไม่ชอบเขียนอะไรยาวๆไปเรื่อยๆนะครับ เรามาอธิบายกันทีละส่วนกัน นะครับ โอเค เริ่มจากส่วนแรกกันเลยนะครับ ที่ผมเขียนไปเมื่อกี้คือคำสั่ง คำสั่ง ส่วนที่เป็น ข้อคำสั่งข้างในโค้ดข้างในนะครับ ตรงนี้ เป็นสำหรับใส่ method ใส่ใส่ object หรือใส่เขียนข้อคำสั่งต่างๆ ลงไปในนี้ว่าจะปริ้นอะไรจะต้องการย้ายไปที่ไหน เมื่อใส่ข้อแม้หรือเราจะพิมพ์กันในนี้นะครับ ต่อมานะครับ static void main ถ้าพูดในภาษาการเขียนโปรแกรมก็คือเป็นชื่อ method ชื่อฟังก์ชันนะครับ ที่อยู่ข้างใน เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ครอบเข้าไป method นี้ method static void main นี้จะอยู่ข้างใน class นะครับ อยู่ข้างใน class ที่ชื่อว่าโปรแกรมนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าในสุอะไรคือ method อะไรคือ class ตรงนี้สามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในเนื้อหาที่เรียกว่าการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ ซึ่งในสี่คลิปนี้จะไม่ได้พูดถึง เพราะว่าในในสี่คลิปนี้นี่เราจะใช้ให้โปรแกรมนี้ทำงานบนฟังก์ชันอย่างเดียว ก็หมายความว่าเราจะเขียนข้างใน static void main อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ class หรือ namespace ที่เป็นกว้างขึ้น ถ้าอยากจะศึกษาก็ไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับโอเคครับ ก็ตอนนี้เป็นเหมือนกับการ introduction คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Visual Studio นะครับ แล้วก็คำสั่ง write line นะครับ เพื่อที่จะแสดงข้อความ แล้วก็ read key นะครับ เพื่อที่จะรู้จุดรอผู้ใช้ว่าจะให้กดคีย์ใดๆนะครับ เพื่อที่จะรันโปรแกรมหรือว่าไปยังคำสั่งต่อไปหรือจบการทำงานนะครับเท่านี้คุณก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมแสดงผลง่ายๆบน DOS Prompt ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงการทำให้โปรแกรมของเรานั้นสามารถมีตัวเลือกหรือสามารถทำให้โปรแกรมมีการตัดสินใจได้นะครับ ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ